วันนี้เป็นวันแจกเงินเดือนนะฮะ ย่านกก็มีกุศโลบายด้วย แจกเงินเดือนแล้วก็
ไม่มาใช่ไหมคะ
บอกบุญด้วยนะฮะ บอกบุญร่วมทำบุญด้วยกัน เนี่ยฮะ
หมู
กุศโลบายย่านกนะฮะ
เดี๋ยวฝากยานกไป
โอ้โห ตังเอาไปทำอะไร
เก็บไว้ครับ
เก็บไว้ อืม เป็นทุนการศึกษา
การศึกษาค่าเทอมค่าโบนัส
โอ้
อายกสูงๆค่ะ โอ้ ทุนการศึกษา เสื้อผ้าลูกหลานแล้วไม่มีลูกก็ได้กับเขาด้วยเหรอคนนี้ โอ้ยคนนี้ทำไมได้สามซองเลยอะ
ดูตุ่มตาม โอ
คนนี้ได้สามซองเลย
้ นี่
อันนี้เขาเป็นมือแมคโคร ได้สามซอง
อ๋อมีน้องๆมาด้วย
ก็จะทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม นะมาปลูกต้นไม้ไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้ นี่มันปลูกศรัทธาปลูกปัญญาปลูก นะความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เข้ามาในวัดพอมาเห็นแล้วโอ้สวยงาม ต้นไม้สวยงามร่มรื่น เห็นแล้วก็ชื่นชมมีความสุขใจเกิดขึ้นนะมันปลูกอะไรหลายอย่างไม่ใช่ปลูกแค่ต้นไม้ นะมันสร้างนู่นสร้างนี่แข็งแรงถาวรเนี่ยใครไปเห็นก็ชื่นชมว่าศาลาสวยเนาะหอฉันสวยเนาะอะไรเงี้ย แต่ฝีมือผู้โยมนั่นแหละมาทำ
ปัจจัยไว้ค่าไฟสองพันก็ เดี๋ยวจ่ายเงินเดือนเสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งกองผ้าป่า ไว้ สถานพินิจเขาจะมี
เออเกิดกัน
ผ้าป่าที่ขอที่เสาแปะ
อ๋อ
ลาย ตอนแรกที่เป็นซุ้มดอกไม้ที่มาถ่ายนี่ท่านเจ้าคุณทำ โค้งอย่างนี้เสร็จละ
ครับ
นี
โอ้สวยงามเลย
่ ไฟสวยงามมากเลยปู มาถ่ายไฟข้างหน้าเลย สวยมาก
ย่านกวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาปลูกต้นไม้กันที่ถวายต้นไม้มาแปดร้อยต้นเขาปลูกไปแล้วร้อยหนึ่งอันนี้เหลืออีกเจ็ดร้อยต้น
โอ้
แล้วก็เอาดินมาด้วยสองรถขนกันพอดีท่านเจ้าคุณจะแปะนี่ที่เสาเนี่ยค่ะ
ไฟมันไม่สว่าง วัดน่าจะต่ำ
ก็เลยเอาลายฉลุมาแปะ
บอกถ้าเอาวัด
อ๋อเสาด้านข้างนี้ใช่ไหมครับ
ก็เลย ใช่ค่ะ
ในที่มาติดทีแรกมันสว่างแต่ว่า
เป็นลายเนี่ย จะ
อืม
พอตัดสายปุ๊บมันไม่ติดเลย
สวยเราก็เลย ไปบูชามาถวาย
ก็เลยไปเอาไปซื้อมาสี่หลอด
แปดตัวแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่มาไว้คู่นี้จะได้สวยๆค่ะ
ก็ นี่
ครับ
เดินออกมานี่เดินหาซื้อ
จำสายเดิมรอไว้ใช่ไหม
ต้องเดินคู่คู่เอาไฟขาวใส่ ให้มันขาว
ครับ
คุณแม่คุณแม่อำพร ฮ่องกงอ่าแล้วก็คุณปาน
อ๋อ
แล้วก็น้องรอมแล้วก็ย่านก นะคะคุณแม่อำพรถวายมาห้าพัน
ใช้มันด้วย
แล้วก็น้องรอม
สี่หลอด
กับน้องปานมาห้าร้อยนะคะย่านกก็
หลอดเดียวนี่
มา สองหมื่นกว่าบาท เนี่ยค่ะถวายพระบรมฉายาลักษณ์
อ๋อเป็นเป็นกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยค่ะ
อืม สวยงามครับ
สวยสูงสองเมตรกว่าค่ะ
ย่านกนี่ออกแบบหลายอย่างใช่ไหมครับใน
ทั้งหมดเลย
ในหอนี่อ๋อ
ทั้งหมดเลย
เรียกว่าหอหรือว่าเรียกศาลา
ศาลาเมตตาธรรม
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับย่านก
ใช่ค่ะ ก็กับท่านเจ้าคุณนี่แหละช่วยกัน
ครับ
แต่ย่านกก็จะออกแบบลายฝ้ายแล้วต้องเป็นอย่างนี้ สีจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ออกมาสวย
อืม
วันอาทิตย์มีทอดพระป่าสามัคคี
ครับ
ทอดพระป่าสามัคคีนี่เพื่อ สถานพินิจค่ะคือ
ทำบุญวันที่สิบแปดใช่ไหมครับ
สิบแปดค่ะ ทอดพระป่าสามัคคีให้กับสถานพินิจ
เนื่องในโอกาส
ศูนย์คุ้มครองเด็กและเยาวชนเด็กที่ต้องขังอะไรต่างๆ
อ๋อ
เอาที่จะใช้งานก่อนดีกว่าไหมคะ เด็กและเยาวชนที่ผู้ต้องขังอะไรต่างๆเนี่ย เวลาอายุยังยังไม่ครบสิบเอ็ดปีก็ยังอยู่ในศูนย์เยาวชนอยู่ อันนี้ก็ทางทางสถานพินิจนะคะ กับคณะกรรมการอ่าก็คือประชาชนธรรมดาเนี่ยอย่างพวกเราไปเป็นคณะกรรมการก็คือจะเอาวิชาชีพต่างๆอ่ะไปสอนเด็ก
ครับ
นะคะ ให้เขาได้มีความรู้ออกไปเขาก็จะได้มีวิชาชีพมีอาชีพมีอาชีพ ไปประกอบเวลาที่ออกไปแล้ว ถ้าเขาไม่ได้ไปเรียนหนังสือหรืออะไรเนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องมีทุนต่างๆ ที่จะให้เด็กเข้าไปได้ได้ เรียนวิชาความรู้อ่ะ มันก็จะต้องมีอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็เลยท่านประนอมชีวพันธ์เนี่ย ท่านเป็นประธานนะคะ ก็เลยมีแนวคิดว่าจะทอด พระป่าสามัคคีเนี่ยเพื่อสมทบทุนแล้วก็นำไปเป็นกองทุนที่จะฝึกอบรมอาชีพวิชาต่างๆ ให้กับเด็กๆค่ะ
อืม
ในวันที่สิบแปดนี้ลุงหนึ่งเชิญด้วยนะคะ
ครับผม
วันอาทิตย์ทำบุญเช้าแล้วก็ทำบุญเสร็จก็ทอดผ้าป่าเลย
ต้นไม้
ต้นไม้เราทั้งหมด ชุดแรกร้อยต้น และชุดนี้เจ็ดร้อยต้น
ครับ ทีมงานมาปลูกด้านหน้าให้
ที่เราไปซื้อกันวันนั้นไง
ฮะ
<laughs> เราเราหนีฝนกันวันนั้นไง
อ๋อ ตอนนี้ตอนแรกเป็นแค่สนามหญ้านะ
ใช่ค่ะเป็นสนามหญ้าแล้วก็ต้องเป็นภาระที่ต้องตัดหญ้ากันตลอด
ตอนแรกเป็นสนามหญ้า ครับ
อันนี้พออย่างนี้แล้วว่าต่อไปนี่เขาเป็นพุ่มสูงขึ้นหญ้าก็จะไม่ขึ้นเราลอกหญ้าทิ้งหมดแล้วด้วยค่ะ เขาก็จะ สวยงาม ก็จะได้เหลืองอร่ามไปทางนู้นก็ปลูก แล้ว
อือฮึ
ค่ะ
สับลงไปนี่ คุณพ่อตูมตามนะฮะ ปึ๊บ สับไปแล้วก็ เอาต้นไม้ลงนี่นะฮะ โอ้ง่ายมากเลย ไม่ต้องใช้ ถ้าใช้กระจกหรือจอบขุดนี่ โอ้ ไม่สวย อันนี้โอเคเลยอ่ะ นี่ฮะ เอ๊ะคุ้นๆ <laughs> พี่น้อยนะฮะพี่น้อย พี่เกียวคิดถึงแย่ นี่ ทีมงานเต็มเลยนะวันนี้มาครบคนเลย
ไหมอ่ะ เบ้ง เอ้าลุงปลูกไม่ตรงแล้ว ปลูกปุ๊บงามปั๊บเลย
ฮะ ปลูก ปลูกทันที งามทันที
ทันทีงามค่ะลุงเหน่ง
ทำไมครับ
ถ้าไม่ให้มาเดี๋ยวจะลาออก
<laughs>
<laughs> อยากได้บุญไง <laughs> วันนี้วันนี้นำเงินเดือนมาออกที่นี่ด้วย
อ๋อ
ปลูกต้นไม้เสร็จทำความสะอาดเก็บกวาดลานวัดเสร็จก็ จะให้ฟังธรรมกับ
ครับ
ให้ท่านเจ้าคุณ แสดงธรรม ให้โอวาทธรรมกับเพื่อนร่วมงาน สักพักหนึ่งแล้วถึงจะออกเงินเดือนค่ะ ออกเงินเดือนด้วยแล้วก็จ่ายค่าทุนการศึกษาค่าเสื้อผ้าลูกหลานเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ
ครับ
คนละเล็กคนละน้อยนิดหน่อย
ใครไม่มาถือว่าพลาด
ไม่มีใครขาดเลย
ไม่มีใครพลาดเพราะทุกคนต้องมาอยู่แล้ว วันนี้รับเงินเดือน
<laughs>
ย่านกผมเห็นตรงนั้นมีกุฏิชื่อย่านกด้วย
อ๋อเดี๋ยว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 โชว์ให้ลูก บุญ ตอนนั้นเรามา เรามา ทำบุญกันที่นี่แล้วก็ ก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาให้โอวาทธรรมมาแสดงธรรม มากเลยทั่วประเทศพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างท่านหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโนอย่างเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาก็จะ มาก็จะต้องมีกุฏิรับรองนะคะมีกุฏิ
อืม
ก็กุฏิเต็มรอบบริเวณหมดย่านกมาเห็นเอ๊ะตรงนี้ก็มีที่ว่าง ย่านกก็เลย มา สร้างถวายเลย
ครับ
<laughs> ก็เป็นกุฏิรับรองสองห้องนอนสองห้องน้ำเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาก็จะต้องมีผู้ติดตามมาลูกศิษย์ลูกหาติดตามมาย่านกก็เลยมาสร้างถวายนะคะล้านกว่าบาทตรงนี้ค่ะ
โอ้
มีมีที่เดินจงกรมด้วยค่ะข้างในนั้นเดินจงกรมได้ด้วย
ครับ
ก็คือทุกอย่างมีห้องน้ำมีห้องนอนมีที่เดินจงกรมสวดมนต์ภาวนาอยู่ในกุฏิด้วยเลยค่ะก็เลยมาสร้างทำกัน
หลังใหญ่นะฮะ
หลังใหญ่
เพราะว่าผมเห็นที่บางทีถวายกุฏิก็จะเป็นหลังแบบเหมือนน็อกดาวน์อะไรประมาณนั้น
ค่ะน้อยๆก็คืออย่างพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ที่แต่ละวัดก็จะเป็นกุฏิน้อยๆอันนี้ก็มีอย่างพระคันตุกะนะคะท่านเจ้าคุณก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคันตุกะมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศก็คือพระภิกษุสงฆ์นะคะลุงเหน่งไปอยู่รีสอร์ทไปพักโรงแรมมันก็ไม่เหมาะนะคะมาวัดก็ต้องมีเรือนรับรองกุฏิรับรองนะคะก็เลยมาสร้างย่านกก็เลยมาสร้างกันแล้วก็ที่สำคัญนะเป็นงานปั้นงานปูนปั้นลูกเหน่งไปดูงานปูนปั้นงานปูนปั้นที่ทีมงานและพี่ชายช่างรูทนะคะแล้วก็ย่านกเป็นงานที่ถนัดงานที่ถนัดของย่านก
ครับ อืม ครับ ที่บ้านย่านกก็เป็นปูนปั้นแบบนี้ด้วย
ใช่ปูนปั้น
เอ เอฟ ซี โอ้หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องนะฮะไม่ใช่เมทัลชีตหลังคากระเบื้องแล้วก็ข้างล่างก็เป็นลายฉลุตกแต่งด้วยลายฉลุ
แต่ปูนปั้น
ที่บ้านย่านกก็มี
มีกับบ้านอย่างเงี้ย
เสาแบบนี้
ใช่ประมาณว่าชอบแบบนี้
หลังใหญ่นะฮะนี่
ค่ะหลังใหญ่ฝั่งนี้ก็หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำฝั่งนู้นก็หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็มีที่เดินจงกรมเนี่ยค่ะน้องเหน่งเขาจะมองเห็น
อ๋อด้านในอ๋อ
ด้านในก็จะมีเดินจงกรม
ครับ
ได้
เสากลมสี
ค่ะ
ย่านกก็จะเลือกสีประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้ให้เข้ากันกับวัดด้วย
ครับ
ศาสนสถานถ้าไปสีอื่นก็กระไรอยู่
ครับ
<laughs> เราก็มาอยู่วัดบ่อยๆแล้วก็เลยบ้านเราก็สีประมาณเนี้ย
ซึมซับไปด้วย
<laughs> ซึมซับ
เอฟ ซี กุฏิหลังนี้เป็นล้านเลยนะฮะ
ล้านกว่าบาท
ย่านกย่านกสร้างถวายล้านกว่าบาทดูหลังคาเป็นหลังคากระเบื้องนี้ก็ต้องแสดงว่าต้องใช้โครงสร้าง
กระเบื้องตาช้าง
โครงสร้างเหล็กหนานะฮะ
โครงสร้างเหล็กเนี่ยพอพอลุงเหน่งพอเรามาสร้างถวายปุ๊บเพื่อนเพื่อนที่อาชีพเดียวกันที่ทำหมู่บ้านน่ะหมู่บ้านจัดสรรเหมือนยานกเขาก็มาสร้างถวายฝั่งตรงข้ามเขาเห็นโอ้ยดีจังเลยเพราะว่าได้สร้างกุฏิถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อ๋อ ครับ
ก็เลยมามาสร้างเพิ่มอีก
ร่วมกัน
ใช่ค่ะมาสร้างอีกหลังเนี่ยลุงเหน่งจะเล่าให้ฟังเรื่องแท้งน้ำเนี่ยแท้งน้ำนี่อยู่จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ
<laughs> ซึ่งปลูก
แล้วมายังไงครับอาจารย์
อ่าปลูกคม ปลูกตอนนั้นปลูกคมก็ทำเราก็ทำบ้านจัดสรรทำที่กันอยู่ที่หนองบัวลำพู สมัยก่อนประปาไม่ถึงเราก็ตั้งแท้งน้ำไว้ นี้พอประปาถึงแล้วอะไรแล้วอ่ะ เอ่ออดีตท่านผู้ว่าหนองบัวลำพูตอนนั้นท่านเป็นปลัดจังหวัดแล้วท่านมาเกษียณเป็นผู้ว่าเกษียณที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็บอกว่าไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วจะไปมอบให้ที่ไหนก็ไปพอดี ท่านบอก
ทำกุฏิ
น่าจะมีแท้งน้ำน้ำไม่พอใช้
อ๋อ
พอดีเลยค่ะจ้างรถขนมาจากหนองบัวลำพู
พอดีเลย อ๋อ
เนี่ยค่ะแท้งเนี้ย <laughs> แล้วก็ฝั่งนู้นอีกแท้งหนึ่ง <laughs> ค่ะแท้งใหญ่ใช้ได้ทั้งทั้งวัดเลยค่ะ
แผงใหญ่นี่เลย
เราก็เลยเออเราได้เราได้ทำบุญทำบุญเหมือนว่าพอมีคนดำริว่าไม่ได้ใช้งานแต่ทางวัดต้องการใช้เราก็ได้มาพอดี
ครับ บุญสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ ก็เหมือนท่านเอ่ยท่านเอ่ยจะอะไรก็คืออ้าวมีพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่ก็อีกหลังหนึ่งนะฮะแต่ว่า
ค่ะหลังหนึ่ง
เป็นเพื่อน
อ่าเพื่อนที่ทำหมู่บ้านจัดสรรเหมือนกันนะคะ
ร่วม ธุรกิจกันครับผม
ก็คือเราเราก็ไม่ได้ใช่ว่าจะต้องทำแต่วัดนี้นะคะลุงเหน่งเราก็ทำไปกันทั่วกันทุกวันแหละค่ะ ก็ทำแต่ว่าอันนี้อยู่ใกล้บ้านหน่อยแล้วก็ วัดแห่งนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่สี่ของจังหวัดพิษณุโลก
อืม
แล้วก็เป็นวัดดีได้รับรางวัลดีเด่นนะคะระดับจังหวัดด้วยเพราะว่าท่าน
ครับ
ก็สอนนะคะสอนธรรมะ มีการอบรมเข้าคอร์สเจริญสติรักษาศีลภาวนาผู้ที่ไม่เคยมา มาหัดฝึกเข้าคอร์สเดินยังไงนั่งยังไงอะไรปฏิบัติยังไงอะไรให้ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีคอร์สให้ทุกเดือนและโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีญาติโยมก็มานอนที่วัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมกันที่นี่อะค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้จะมี จะมีท่านเจ้าคุณมาให้โอวาทธรรมกับเพื่อนร่วมงานของเราก่อนเงินเดือนออกลูกเหน่ง
ครับ ทุกคนตอนนี้รอโชคสี่สี่โมงกันหรือเปล่า
<laughs> เอ๊ะเหมือนเหมือนใจเดียวกันหมดทุกคนเลยนะ
<laughs> นั่งพักรอโชค
แต่ก็แปลกนะลูกเหน่ง
ครับ
เวลาเรามาทำอะไรทำงานกันอะไรเงี้ยก็อยู่ในระยะที่เงินเดือนออกหรือ ก็มี สลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลพอดีก็โดยภาพรวมก็จะถูกรางวัลกันนะ
เดี๋ยวจะรอดูนะครับวันนี้
<laughs>
เจ็ดแปด ถูก
ออกแล้วเหรอ
ถูกแล้วเหรอ
อ้าว
อ๋อ
อ้าวก็ถูกดิ
แปดเจ็ด สีทองอลามนะฮะเอฟซี
ทองนพเก้าเขาได้แดดเขาก็สวย
ทองนพเก้าเนี่ยฮะ เวลาปลูกก็จะเวลาสูงๆนี่ก็จะเหลืองทองอลามประมาณนี้นะฮะ ข้างล่างก็ เต็มเลยนะฮะ
ยานกก็มาดื่มกาแฟที่นี่ก็แก้วละร้อย ก็ได้บุญไปด้วยญาติโยมเขาก็มาทานกันก็
ครับ
มาสั่ง สัปปยะ
รู้ไหม รู้ไหมพระอาจารย์ให้หนูแก้วเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่คะ
ห้าพัน
ห้าพัน <laughs> ซื้อ
จริง
สัปปยะยานกก็บอกว่า กาแฟที่เป็นเป็นเป็นห้องสัพพยะก็คือห้องกาแฟ
ค่ะ
กาแฟดีมีสีดำดั่งปีศาจ รสร้อนร้ายกาจดั่งไฟบรรลัยกัน กลิ่นหอมหวานมันเหมือนรสธรรมะ
อืม
เหมือนรสธรรมะ เราก็หยอดตู้บุญไว้ แก้วละพันก็เคยถวายมาแล้ว
เวลาท่านมีเหรียญท่านก็จะมาโยนให้ไงคะ
โยนใส่ไว้
ทีละห้าพันห้าพัน เอาไปต่อยอดก่อน
ไปต่อยอดเขาก็ต้องซื้อเครื่องชงเครื่องอะไรมา
ครับ
บางทีญาติโยมมาทำบุญก็ก็เลี้ยงกันฟรีไงคะ ก็ต้องมีนะมีเครื่องชงต่างๆเนี่ยต้องมี
อืม ครับ
ก็ต้องหยอดบุญกันไป